ข้อห้ามเวลาไปจีน ฉบับอัปเดต 2025 ล่าสุดรัฐบาลจีนประกาศเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2025 ห้ามนำ power bank ที่ไม่มีเครื่องหมาย CCC ขึ้นเครื่องโดยเด็ดขาด กรณีเลือนรางหรือมองเห็นไม่ชัดก็ไม่ได้รับการยกเว้น รวมถึงความจุไม่เกิน 20,000 มิลลิแอมป์และห้ามชาร์จบนเครื่องบิน รวมถึงห้ามโหลดใต้ท้องเครื่อง ต้องพกติดตัวขึ้นบนเครื่องเท่านั้น ห้ามเปิดม่านบังแสงที่หน้าต่างบนเครื่อง เมื่อเครื่องบินกำลัง take off หรือ landing รวมถึงห้ามถ่ายรูปภาพหรือวิดีโอ เพราะสนามบินที่จีนบางแห่งเป็นสนามบินพลเรือนและกองทัพทหาร เป็นกฎระเบียบเพื่อความมั่นคงของชาติ ตัวอย่างเช่น สนามบินอี้อู ห้ามนำกระป๋องออกซิเจน หรือผลิตภัณฑ์กระป๋องที่บรรจุอัดแก๊ส เพื่อการฉีดพ่นหรือสเปรย์ต่างๆ ที่มีขนาด 150 ml ขึ้นไป ห้ามขึ้นรถไฟฟ้าความเร็วสูง และเมื่อมีเจ้าหน้าที่เข้ามาขอเพื่อตรวจสอบกระเป๋าหรือโทรศัพท์ของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ห้ามปฏิเสธ เพราะนี่คือข้อกฎหมายใหม่ ซึ่งสามารถทำได้ก็ต่อเมื่อเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ตรวจสอบอย่างน้อย 2 คนขึ้นไป และแสดงบัตรเจ้าหน้าที่แล้วเท่านั้นนำเข้าสินค้าหรือเดินตลาดค้าส่งที่จีนต้อง CTW CARGO เลย
CTW CARGO.